สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายผิดจังใดเนาะโอ้ตายดูดูนี่นี่ อันนี้เป็นมัลเบอรี่นะคะ เดี๋ยววันนี้จะเก็บยอดมัลเบอรี่ไปทำชา เห็นไหมคะ อันนี้คือคอกไก่นะคะ คือบ้านของโต้งนะคะ บ้านของเรา ผลงานของโต้งเป็นไงคะ นี่ไข่ไก่ออร์แกนิกนะคะ แต่อันนี้ให้เปรียบเทียบ อันนี้คือซื้อจากตลาด มันจะสีนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นไข่ที่เป็น เป็นเอ่อ ไข่ที่เราไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรนะเลี้ยงปล่อยเลี้ยงตามธรรมชาติอ่ะ มันจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่จะปล่อยให้เขาโซเลกันในนี้ แต่ก่อนตรงเนี้ยต้นน่ะ แม่มันเป็นแบบเล็กๆแก่นๆนะคะ แต่ตั้งแต่เลี้ยงไก่เนี่ยเห็นไหม มันก็กินไปขี้ไปนะคะ อยู่ในนี้ พวกที่ลูกจะอยู่ในนี้ต้นน่ะ มันจะแข็งแรง แต่พอต้นที่อยู่ข้างนอกก็จะเล็กหน่อยเห็นไหม ความเปรียบเทียบนะคะ compare นะคะ เอามาเป็นสวนของตุ้งติ้งนะคะ ตุ้งติ้งเปลี่ยนมุมบ้างนะคะ นู้นเนี่ยนะคะ โค้ง โค้งยาวไปนู่นนู่นนู่นสมัยก่อนเนี่ยสวนจะเป็นสวนสับปะรดทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพิ่งจะมาทำอ่านี่นี่ดูดูดู อีนาง Mona ฟาเบียนมา ออกมา นี่ตากเปลือกไข่ไว้จะลืม พังเลย นี่นะคะ ให้ดู นี่ อันนี้เป็นคอกไก่ ตุ้งติ้งทำกับคนงานนะคะ ทำเองเด้อพ่อพี่น้องป้องไป เมื่อคืนนี้ไปฟังอีหนิงมา ได้ยินเสียงอีสาบสางครางใหญ่เลย ตุ้งติ้งก็เลยต้องมาดูรั้วรอบขอบชิดว่าเป็นยังไงบ้าง ติ้งกลัวมันมาแดกไก่ติ้งค่ะ <laughs> โอ้ยมาอวดใหญ่เลย แต่ก่อนอยู่อเมริกา แต่ก่อนอย่างงู้น แต่ก่อนอย่างงี้ เออ แล้วสมัยมึงทำงานเนี่ย ที่มึงบอกว่ามึงอยู่ประเทศที่พัฒนาแล้วอ่ะ เขาไม่สอนมึงเหรอคะว่าไม่เสือกเรื่องชาวบ้านชาวช่องเขาอะ อะ กูเห็นมึงเสือกด่าไอ้ฟ้าเนี่ย ด่าชาวบ้านชาวช่องเขาเนี่ย เหน็บคนนู้นกัดคนนี้ เขาไม่สอนให้สงบปากสงบคำเหรอคะ อีแก่ แก่นหียานนะคะ ดูดูดูนะคะ อ้าว แล้วมันผิดตรงไหนก็มึงเหมือน มึงเหมือนคนเป็นเอดอะ เอาบอกฟาเบียนเอามา ฟาเบียนเอามาลูกมา มึงเหมือนคนเป็นเอด กูพูด กูคิดอะไร กูก็พูดอะ แล้วทำไมอะ อันนี้ต้น พยุง สมน้ำหน้า สมน้ำหน้า ไม่ต้องออกมาเลย อันนี้นะคะ เราเดินเดิน แงดแดงแงดแด ถือ ตายคักๆมึงอะ เดี๋ยววันนี้นี่นี่นี่ เมื่อวานนี้ฝนตกหนักมากนะคะ เราก็เก็บบริเวณนี้แล้วเห็นยังคะ ให้คนงานรื้อติ้งก็ช่วยกัน เก็บแล้วก็ เอ่อ เอาต้นไม้เซตใส่กระถางนะคะ ไอ้ฟาเบียนร้องอย่างเลย เดี๋ยววันนี้คนงานจะเข้ามาก่อ เอาเอาเอาตายคักๆมึงนะ อันนี้นะดูนะคะ ดูบริเวณนะคะ เขียวชุ่ม ชะอุ่ม อีอีโรสบอกว่าเป็น <laughs> ดินแดนแห้งแล้งนะคะ อ่ะอ่ะแห้งก็แห้งอีห่าโอเคโอเค อันนี้ต้นไม้ปลอมนะโรสนะเผื่อจะได้มีความสบายใจขึ้น อ๋อ โรส อีฟ้ามไปอยู่แคนาดาน่ะ ได้ไม่ถึงเดือนน่ะ มันเป็นของปกติอยู่แล้วที่คนเราจะตื่นเต้นกับผลไม้ที่เป็นผลไม้เมืองนอก อีควาย แล้วทำไมมึงต้องอยากให้มันแดกทุเรียนแดกลำไยล่ะอีสัตว์ มันอยู่ เมืองไทยมันแดกไปจนเปรมแล้ว อีควายมึงไปอยู่ไหนมา อีเหี้ย ต้องโง่เบอร์ไหนน่ะ ต้องควายแบบมึงเหรอ ไปถึงปุ๊บ ไปร้านเอเชียหาทุเรียนแดก ทั้งๆที่ไปเดินเดินทางไปถึงแค่เดือนเดียว ไม่ถึงเดือนด้วย อีควาย ควายลากฟาด กูเวลาไปเที่ยวไหนเหมือนเราอ่ะ เวลาเราไปต่างประเทศใช่ไหมคะ เราก็จะอยากกินอาหาร กินผลไม้ โอ้โดยเฉพาะผลไม้อ่ะ ต่างประเทศนะ มันจะรู้สึกแบบแอปเปิ้ล เชอร์รี่ สตรอเบอรี่ พวกของพวกนี้มันจะมันมันจะมันจะมันจะอร่อยอ่ะ คือ คือมันก็ต้องไปถึงปุ๊บ ผัวจ๋าพาไปร้านเอเชียหน่อยอยากแดกทุเรียน โอ้อันนี้ is nonsense นะคะ อ่ะอีควายนะคะ อุ้ยตายดีก่อนต้นไม้ปลอมนะคะ ต้นไม้ปลอม นะแล้วก็วันนี้วันนี้คนงานมาทำงานนะคะ นะ ลองดูนะคะ ความชุ่มฉ่ำความเขียวขจีเป็นยังไงนะลดนะเผื่อใช้ธรรมชาติบำบัดได้นะ อ๋อ สาบสาง สาบสางจ้ะ สาบสางเนี่ย พูดถึงไอ้ฟ้าว่ายัดหนึ่งหนึ่งสองใครไม่ใช่เหรอ หึ นี่ดูนะคะ นี่ปกติมันจะเป็นอย่างนี้นี่ดูน้ำ เห็นหรือยังคะ เนี่ยตรงนี้ที่จะทำให้น้ำมันเป็นสีฟ้า บริเวณนี้เดี๋ยว วันนี้จะทำ ศาลาตอนแรกจะ